สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินข้าวนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้ได้อันน้ำพริกจ้ะพี่น้องน้ำพริกถ้วยเก่าของเราแต่ก่อน <laughs> คั่วพริกนะคะแล้วก็ตำปลาร้านะคะ ไม่ได้ทำเองนะเขาให้มาของป้าหมวยนะคะ อร่อยแซ่บนัวมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีอันนี้ค่ะทุกคนจ๋า อันต้มยำหัวปลาแซลมอนจ้าหัวปลาแซลมอนนะคะเนาะอืมแก้หนาวซดน้ำร้อนๆ อืม โอ้ยแซ่บแห้งค่ะ แล้วก็มีผักอันใบบัวบกค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็มีแตงด้วยนะคะแตงอยู่ฝั่งนี้เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้าทุกคน ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ อืม มาแซ่บๆนำกันจ้ะ หัวปลาแซลมอน อืม เนื้อปลาค่ะมันเป็นสีส้มๆบ่ อืม ก็ข้าวสวยค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะ อืม อืม ดูน้ำเต็มถ้วยเลย อืม แซ่บคักพี่น้องใส่ทั้งอันมะเขือเทศทั้งมะขามเปียกเนาะค่ะ ระวังก้างมันนำเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผักแตงยังอยู่ข้างหลัง จิ้มปลาร้า ใบบัวบก ใบบัวบกแก้ช้ำใน โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเผ็ดดา อืม คนละคำ อืม ได้แทะได้เล็มไปเนาะพี่น้องหัวมันก็ มันตุ้ย เหนื่อย มันอยู่ในตู้ฟิตมานานแล้วพี่น้อง เพื่อนเอามาให้ ก็เลยได้เลิกได้ยามแกง หัวปลาดูดหัวปลาอืม มันก็ฟินแบบนี้ อืม กินน่ะต้องกินร้อนๆพี่น้องกินตอนอุ่นๆมันถึงจะแซ่บ หัวปลา จะได้มีแฮงเวลาซดน้ำแล้วกันเนาะอืม เพลินดีเด้ ลูกตามัน ลูกตาปลาพี่น้อง อืม นี่เนื้อมันอยู่ทางนี้ ทุกคน เนื้อปลา กินตัวหัวปลาเลยก็อิ่ม อืม อืม เนี่ยปาก รั่วปากปากรั่ว พี่น้อง ตรงแก้มมัน ดูดหัวปลาดังจุ๊บจ๊าบจุ๊บจ๊าบ อืม อืม อร่อย อ่าอิ่มพี่เนาะ ไปซ้ำอีกนะคะยังเหลืออยู่ในหม้อตั้งเยอะเลยอันหัวปลาหัวครึ่งนะคะอันนี้นี่ก็มากินในหัวหนึ่งเหลืออีกครึ่ง เหลืออีกครึ่งหัวอยู่ในหม้อ เอาไว้สดอีกพี่น้องจ้าหนิงก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย